กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้มาเยือนใหม่ วันนี้ผมจะมาเล่น map ที่เหมือนกับ map การ Black Powder แต่เป็นยุคสงครามปัจจุบัน ส่วนหน้าส่วนอาชีพผมเล่นผมจะเป็นเจ้าหน้าที่ดีกว่า What the fuck ผมไม่สนกันว่าแบบไร อันนี้คือยุคสงครามปฏิวัตินะครับ น่าจะเป็นของที่อเมริกาครับดูชุดดูจากชุดแล้ว ผมเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ ไปเสียงเพลงดังจังวะ บางหน่อยแป๊บ เหมือนมันมีเสียง อาชีพที่ผมเล่นนะครับก็คือมันคือเจ้าหน้าที่นะครับ เฮ้ยทีนี้ผมไปเล่น ผมมาเล่นใหม่คือแบบผมเข้าด่านนี้มาแบบ โอ้โห ซอมบี้เยอะจัด แถมตอนที่ผมเข้ามามันเป็นช่วงเหมือนอีเวนต์อะผมจะขอเรียกว่าอีเวนต์แล้วกันนะครับแบบ อีเวนต์แบบ ลูกกองทัพไหนมันยิงระเบิดมา ก็คือแบบเป็นอีเวนต์อะ ตัวของการอีเวนต์สเต็ป อุ้ยเสียงเบาจังไม่ชอบเลยว่ะอันเอาแค่แบบ แค่พอได้ ซีนเลย โอ้โห นี่คือยุคสงครามนะครับ สงครามปฏิวัติโอ้ my friend โอ้ย reload ใหม่เลย ยิงกับเพื่อน my friend ผมชอบปืนแบบนี้มากเลยนะ เมื่อมันดูมีปืนที่ดูทรงพลังดีนะผมชอบดี แต่นี่คือยุคสงคราม ให้มันตายในวันที่ด่านแรกนะเพื่อนอุ้ย ก็ว่าล่ะ ไม่แปลกที่มันตาย เพราะข่อยก็สิตายแล้ว โอ้โห ผมยังสงสัยอยู่เหมือนเดิมว่าทำไมมันไม่สกินอะ โอ้อืม คนสู้กันอย่างเมามัน ส่วนฉัน น้ำเปล่าน้ำเป็นพิษหนม ผมรู้ยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวแค่กัดตีนตาย เออน่าจะใช่วะก็แค่กัดตีน <laughs> ไม่มีอะไรเปรียบก็ช่างมันครับ วันนี้คือช่องผมครับจะทำอะไรก็ทำ นั่นครับซอมบี้ ลิงโป้งโดนไหมโดนไหม ไม่โดน <laughs> น้อยใจเฮ้ย น้อยใจยิงซอมบี้ไม่ตายเออตายแล้วหนึ่ง ตายแล้วสอง นี่สมัยมา เอ้ย มาเยอะ ฉันเดี๋ยวผมเติมกระสุนก่อน คุยเหลือสองนัด ทำไมมันมันมีปืนคานเหวี่ยงปืนคาร์บอยครับ นี่มันเป็นยุคที่น่าจะ ใกล้กับยุคคาร์บอยมันน่าจะใช้ปืนคาร์บอย ทำไมต้องใช้พวกปืนข้ามศิลาด้วย ปุ๊บปืนข้ามศิลาครับอัปเกรดหรือเปล่าให้มันดีขึ้น พร้อมทำตามหน้าที่ หนึ่งสองโป้ง เตะไหมไม่เตะไม่เตะ มา มามา เติมศูนย์ก่อนนะครับเติมศูนย์ก่อน เติม โห ปืนมันเติมไวได้แค่นี้หรือว่า ตัวละครเรามันไม่เก่งการเติมกระสุนปะ ถ้ามันเติมช้าจังวะ วิธีการเติมกระสุนของเล่นดิมันเติมปืนของเล่นเลย มาแล้วครับซอมบี้มาแล้วครับ อืม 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 ทำไมมันแม่นจังวะ ซอมบี้มานะซอมบี้มานะข้าง โอ้ยโอ้ย โอ้ย อย่าซีเล็ง เอ๊ะอะไรเนี่ย กุหลาบเหล็ก เอามาฟาดหัวซอมบี้อะเพื่อน โอ้ตรงนี้ถามจำการเยอะมาก เตรียมปืนเลย อันนี้จะเป็นแบบเปลี่ยนโหมดปืนปะ เออแบบนี้เออปืนโหมดแบบปืนยิง มันจะไม่ค่อยแม่น โอ้ไม่โดนอีกแล้ว อุ้ยหยุดหยุดนานละ ตัวนี้มาปะ เดี๋ยวโหมดนี้เราน่าจะใช้ตอนที่โดนซอมบี้แบบบุกมากกว่า แบบซอมบี้เยอะมาจะได้มันยิงปุ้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 ง อืม เปลี่ยนปืนเปลี่ยนโหมดเลยเปลี่ยนโหมดไม่ใช่เปลี่ยนปืน ไม่ใช่โหมดนี้เป็นอีกโหมดหนึ่ง อืม โหมดที่ต้องเล็งนะ มามามา มาเอ้ยมา อุ๊ย โอ้ยโดนซอมบี้ หนุ่มน้ำอ่ะเกือบโดน เกือบโดนซอมบี้หนุ่มน้ำมันถอดกางเกงป่าวะ น่ากลัว ตอนนี้เรามาเวฟที่แปดเวฟแปดแล้ว ลงไปช่วยข้างล่าง อืม ผู้หญิง ผู้หญิงที่ เฮ้ยอย่าทำฉัน ถ้าเกิดผมตายผมจะ ปิดคลิปทันทีนะครับ ผมตายผมจะปิดคลิปทันที งั้นทุกคนก็ช่วยอวยพรให้ผมไม่ตายด้วยค่ะ อืม ผมจะปิดคลิปนี้แล้วก็ไปทำอีกคลิปหนึ่ง อยากไลฟ์สด ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไลฟ์สดก็ได้มั้ง อืม โอ้ ซอมบี้ไหนวะ นั่นไงซอมบี้ โอเคทุกคน ซอมบี้มาแล้ว มา มา มันไม่ไม่ตายวะ อืมอุ้ยซอมบี้ระเบิด เดี๋ยวเราเติมกระสุนก่อน แล้วพวกปืนปืนข้ามจาก หาที่หลบหาที่หลบหาที่หลบ หาที่หลบหาที่หลบ เพราะมันจะยิงปืนมันจะมีคนมันจะยิงปืนใหญ่มาละ นะครับ แต่ถ้ามีปืนก็ดีนะเพราะซอมบี้โดนด้วย พวกเราด้วย มาเร็วมามาเร็วเพื่อนโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโดน โอ้ยนั่นไงยืนตรงนี้เลย โดนทั่วหน้า แผลถลอกเลย เฮ้ย ไม่ตี ไปนู่นแล้วอ่ะ เอ้ยอย่าเข้ามาหากูอย่ามาหากู Help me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  ไอ้พวกซอมบี้โรคจิตจะตามมาหากู ออกไปไกลๆ อ้าว โอเค ผมตายแล้ว ผมจะปิดคลิป โอเคครับ ก็ขอบคุณที่มาดูคลิปผมไม่รู้กี่นาทีนะครับ แต่ขอบคุณที่มาชมคลิปผมนะครับ ฝากอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง และก็อย่าลืมคอมเมนต์ ให้ผมมีกำลังใจด้วย ขอบคุณครับ